ความรักแต่เดิมนั้นไม่ว่ารักสิ่งใดเราเสียอิสระเพราะสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าบอกมีนาก็ทุกข์เพราะนามีวัวก็ทุกข์เพราะวัวนี่กลัวมันหายนะ สมัยพุทธกาลนะมีพระราชินีองค์หนึ่งชื่อพระนางมาริกา พระนางมาริกาเนี่ยเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยเป็นสามีนะคนก็ว่าเป็นชาวพุทธแต่ว่าศาสนาอื่นเขาก็ว่าเป็นศาสนาอื่นนะคล้ายๆแกเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะแกคบกับเขาหมดแหละคบได้ทั่วๆไปคบกับทุกศาสดาแหละวันหนึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยถามพระนางมาริกาว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรตอนนั้นยังไม่คุ้นกับพระพุทธเจ้านะ พระนางมาริกาบอกว่าท่านสอนว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เจ้าประเสนทิโกศลฟังแล้วขัดใจที่ใดมีรักที่นั่นมีสุขสิใช่ไหมทำไมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์โกรธเมียนะโกรธพระนางมาริกาว่าอธิบายสิอธิบายไม่เป็นอธิบายไม่ได้พระนางมาริกาท่านก็ฉลาดนะส่งคนไปหาพระพุทธเจ้าไปถามท่านว่าจะตอบยังไงดี และได้คำตอบก็มาบอกพระเจ้าโกศล บอกว่าเมืองโกศลเนี่ยพระองค์รักไหม บอกรักเป็นห่วงไหมเป็น ถ้าเมืองโกศลไปตกกับคนอื่นจะพอใจไหมไม่พอใจ มเหสีอีกองค์หนึ่ง แสนสวยแสนดีรักไหมรักถ้ามเหสีนี่แปรปรวนไปจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะบอกเป็นทุกข์ตอนรักอยู่ก็ห่วงนะเป็นห่วงอีก มีเมืองอีกเมืองหนึ่งเมืองสาเกตใช่ไหม หรือเมืองอะไร มีอีกเมืองหนึ่งนะเมืองแกมีเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะบอกว่าถ้าเมืองนี้หายไปเสียไปอ่ะ จะมีความสุขหรือมีความทุกข์มีความทุกข์เมืองนี้ตอนนี้ยังไม่เสียไปแคว้นกาสียังไม่เสียไป เป็นห่วงไหมเป็นห่วงนะบอกนี่แหละที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์วัยรุ่นฟังแล้วจะไม่เข้าใจรักคำว่ารักตัวนี้ไม่ได้แปลว่า love นะรักตัวนี้หมายถึงความผูกพัน คำว่าราคะเนี่ยความผูกพันไม่ว่าเราผูกพันกับอะไรนะเราจะเสียอิสระเพราะสิ่งนั้นสิ่งที่เรารักที่สุดเราผูกพันหวงแหนที่สุดก็คือตัวเรานี่เองคือกายกับใจคือขันธ์ห้านี่เองท่านถึงสอนให้เรามาเรียนรู้ขันธ์ห้าเรียนรู้กายเรียนรู้ใจ ถ้าเรียนรู้ได้แจ่มแจ้งนะว่ามันไม่ใช่ของดีหรอกมันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นของที่ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเป็นของที่บังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจอยากเนี่ยใจจะค่อยๆคลายความยึดถือตามความฉลาดฉลาดมากเห็นความจริงมากก็คลายความยึดถือได้มากนะเห็นความจริงน้อยก็คลายได้น้อยพระโสดาบันเห็นความจริงเล็กน้อยคลายได้น้อยนะพระสกทาคาก็ยังคลายได้น้อยนะพระอนาคาคลายได้เยอะขึ้นเห็นความจริงมากขึ้นพระอรหันต์เห็นความจริงแจ่มแจ้งนะคลายได้หมดปล่อยได้หมด